กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ กับผมนายเฉลาพวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภาฐานะ สมาชิกรัฐสภา กับผมเห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. ครั้งนี้ เพื่อให้คุณภาพการศึกษาไทย ในการปฏิรูปประเทศประกอบมาตรา 258 จ ว่าด้วยด้านการศึกษาและ มาตรา 261 เป็นวิชาชีพชั้นสูงให้กับครู ให้ได้ผู้มีจิตวิญญาณครูอย่างแท้จริง ผมเห็นด้วย การร่างพรบการศึกษาแห่งชาติในครั้งนี้ ผมมีประเด็นข้อสังเกตดังนี้ครับท่านประธานครับ มาตรา 35 บุคลากรทางการศึกษา ของกกส กกสเป็นบุคลากรทางการศึกษาเพื่อดูแลอัตรากำลังของกระทรวงศึกษาทั้งหมดในส่วนนี้ ผมเรียนท่านประธานว่าในส่วนนี้ ควรที่จะโอนของกกสเนี่ย ไปอยู่แต่ละสำนักงาน สายตรงของเช่นอยู่สำนักงานสพท หรือสชกศนโดยตรงเพราะฉะนั้นส่วนนี้กกสนะครับจะสร้างปัญหาให้บุคลากรข้าราชการครูส่วนมากในกรณีที่มีโทษวินัยในส่วนนี้ จึงฝากเรียนท่านประธาน ถึง รัฐมนตรีช่วยดูแลด้านนี้ด้วยครับ อีกประเด็นคือมอบอำนาจงานบุคคลให้กับสถานศึกษา บรรจุแต่งตั้งเอง และด้านวิชาเป็นนิติบุคคลอย่างแท้จริงครับท่านประธานผมดูและตัวร่างตัวนี้ก็คือเห็นควร นะครับ ลงเลยเป็นนิติบุคคลให้สถานศึกษามีอำนาจเบ็ดเสร็จเพราะฉะนั้นส่วนนี้เขาจะบริหารได้วิชาการ ได้อย่างเต็มที่เพราะว่าขณะนี้ ประเทศไทยเราอยู่ในช่วงระบาด ของโรคต่างๆขณะนี้ เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับสถานศึกษาได้อย่างแท้จริงครับท่านประธาน อีกประเด็นคือควรโอนให้บุคลากรทางการศึกษาจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ไปให้เขตพื้นที่ เช่นเขตประถมศึกษา เขตมัธยมศึกษาขณะนี้จากการที่ผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสถานศึกษา ช่วงระยะปี 60 มีปัญหามาก จากโรงเรียนส่งไปสำนักงานเขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่ส่งไปศึกษาจังหวัด ศึกษาจังหวัด ส่งไปที่อนุศึกษาจังหวัด จากอนุศึกษาจังหวัด ส่งไปที่ศึกษาจังหวัดแล้วตีกลับไปสำนักงานเขตพื้นที่เพื่อดูแลในส่วนนี้กลับไปกลับมา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คิดว่าควรที่จะโอนอำนาจให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้เบ็ดเสร็จในส่วนนี้ครับสุดท้ายนี้ บุคลากรทางการศึกษาและ ครูทั้งประเทศในส่วนนี้เฝ้ารอคอยพรบการศึกษาฉบับนี้ อย่างใจจดใจจ่อเพื่อที่จะเอาไปแก้ปัญหาให้กับ ส่วนภูมิภาคและสถานศึกษาในชนบทอย่างแท้จริงขอบคุณท่านประธานครับ